Suzuki Celerio หยุดรถคาเนินทางลาดชัน ได้ยินชัดไหมเนาะ ทางลาดเลย อ่าเหยียบคลัตช์เหยียบเบรก ตอนนี้รอบเครื่องอยู่ที่ เจ็ดร้อย หกร้อย โอเค เห็นไหมเนี่ย เหยียบคลัตช์เหยียบเบรกอยู่ อืม เหยียบคลัตช์เหยียบเบรก อ่า ค่อยๆถอนเท้าออกจากคลัตช์ ตอนนี้เครื่องเริ่มสั่นแล้ว รอบจะไม่ตก ตัวนี้ปล่อยเบรก ก็ไหล <laughs> เอาใหม่ ยกคลัตช์สั่นแล้ว ปล่อยเบรก ยกคลัตช์ปล่อยเบรก ยกคลัตช์ปล่อยเบรก ยกคลัตช์ เออ ไหล โอ้ สั่นมาก รอบตกหกร้อย เขาสั่นมาก แต่ก็ไหลหน่อยเดียว มันต้องเบิ้ลนิดๆถึงจะขึ้นมาได้ โอ้ สั่นมากเลย